เบนซ์ & บีเอ็ม Junior Cup ฟุตบอล 7 คนรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีมามีการแข่งขันอีกรอบหนึ่งแล้วครับ
กับ
ครั้งนี้เพโซไปตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยนะ แข่งคู่ที่ 2 ของสนาม 1 ครับ ถ้าชนะ 1 ใน 2 แมตช์แรก ก็จะได้เข้ารอบไปเรื่อยๆเพโซจะแบ่งทำคลิปให้ครบทุกทีมที่เพโซเจอนะครับ
กับ
ไปลุ้นกันนะครับว่าเพโซและเพื่อนๆ จะเข้าไปถึงรอบไหน ส่วนที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้จักรพันธ์อะคาเดมี่พบกับสว่างศรีอะคาเดมี่ครับเพโซทำคลิปแบ่งออกมาเป็น
จัก
2 คลิปนะครับครึ่งแรกกับครึ่งหลังเพราะแม่อัดมันมากเลยครับ
เป็น
ยาวมากกว่าจะดูกันนานเกินไป มาดูครึ่งแรกก่อนนะ อากาศตอนเช้าหนาวครับ แต่พอลงไปแข่งแดดก็จ้าเลย นี่ดูเพโซกำลังจะทำประตู วืดไปหน่อย กะจะซ้ำสองไม่เข้าครับ
กะ
อันนี้ลูกเตะมุมเพื่อนโยนมาเพโซกำลังจะโหม่ง อยู่หน้าประตูคิดว่าจะโหม่งเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าก็พลาดไปครับ ฝั่งนี้ดีมากนะ เพราะตะวันยังไม่แยงตา และเพโซนะครับ เป็นคนที่แข่งบอลแล้วเสื้อหลุดบ่อยมาก บางทีโค้ชยังต้องตะโกนบอกเพโซว่าให้ยัดเสื้อไว้ข้างในเลย แล้วก็จะหลุดบ่อยอยู่คนเดียวไม่รู้ทำไม จังหวะนี้แย่งบอลกันครับ แต่ว่าบอลก็ออกไปก่อน สว่างศรีอะคาเดมี่นี่ถือว่าอึดอยู่เหมือนกันนะครับ มีนักฟุตบอลหญิงอยู่คนหนึ่งครับ ช่วงที่จะต้องสู้กับเขาก็เก่งๆนิดหน่อย เขาตัวสูงกว่าเพโซเยอะเลย ลูกทุ่มของเพโซส่งให้เพื่อนครับ ชิ่งกลับกันไปมา โดนตัดบอลออกไปได้ครับ อันเนี้ยแข่งช่วงเช้าร่างกายจะยังไม่ค่อยยืดสักเท่าไหร่ครับ
เหมือน
แต่ก็ยืดก่อนลงสนามแล้วนะ แข่งไปสักพักร่างกายถึงเริ่มดีขึ้นครับ อันนี้มาตั้งกำแพง
ครับ
แม่จะกังวลทุกครั้งที่เพโซเป็นกำแพงเลยครับ
แม่
กลัวโดนเตะอัด แต่ก็ไม่เคยโดนเลยนะ และเพโซต้องมาเป็นกำแพงบ่อยมาก ก็ลุ้นแล้วก็สนุกดีเหมือนกันครับ เอ๊ะ สนุกหรือเปล่าเนี่ย สนุกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพโซได้บอลแล้วครับ -1 -2 ไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพโซพาทัวร์ก็หลบ3 บอลยาวไปนิดหนึ่งครับ
แล้ว แต่
บอลไปไม่ถึงน้องเลยก็เลยวิ่งตามไปสุดตรงนู้นโทษทีนะน้อง
น้อง ขอ
สงสัยพี่คุมเครื่องไม่อยู่เครื่องมันแรงไปนิดหนึ่งครับ
เครื่อง
ขอพูดถึงความภูมิใจก่อน แข่งบอลครั้งนี้เพโซมีความสุขแล้วก็สนุกมากเพโซได้ลงเยอะมากเลยครับ
เหมือน
ได้เล่นอย่างเต็มที่เลยเพโซสนุกแล้วก็มีความสุขมากครับ
ครับ
แรงเชียร์จากผู้ปกครองข้างๆทุกๆท่านเพโซได้มีแรงใจเพิ่มขึ้นมากเลยครั้งเพโซก็รู้จุดบอดของตนเองเพโซอยากพัฒนาตัวเองไปอีกเรื่อยๆโหชี้จักรยานอากาศเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะ
มันทำให้ บาง มันทำให้ โอ้โห
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่แล้วเพโซก็จำไม่ได้ครับ แต่กำลังจะหมดครึ่งแรกไปดูครึ่งหลังกันต่อคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยว